ด่วนหามลีน่าจังส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจ เรียกว่าช่วงนี้ลีน่าจังเข้าโรงพยาบาลบ่อยเป็นว่าเล่น เพราะเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเจ้าตัวได้ออกมาร้องไห้ผ่านไลฟ์สด หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุหกล้มที่บ้าน หน้าอกกระแทกพื้นหัวเข่ากระแทกพื้น และต้องนั่งแท็กซี่มาโรงพยาบาลคนเดียวล่าสุดเต๋าทีวีพูได้ออกมาโพสต์คลิปของลีน่าจังขณะกำลังนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยอีกครั้ง พร้อมกับยกมือไหว้และพูดเสียงเบาๆเอาไว้ในคลิปว่า หกล้มค่ะ หกล้มแล้วก็มาห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลพญาไท แล้วก็เอ็กซเรย์ว่าแขกหักหลังหักหรือเปล่า หมอกำลังรอผลเอ็กซเรย์อยู่ค่ะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่าคุณแม่ลีน่าหกล้ม ส่งโรงพยาบาลด่วน หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ลีน่าจังกันอย่างล้นหลามอาทิ อาการเหมือนตอนที่ตกคลองไหมครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหายไวๆครับ ห่วงนะแม่รีบหายเนอะ ขอให้หายไวๆปลอดภัยนะครับ คุณแม่ลีน่า หายไวๆนะคะเป็นต้น ส่วนอาการเบื้องต้นจะเป็นอย่างไรนั้นคงต้องรอฟังเจ้าตัวออกมาอัปเดตอีกทีค่ะ